เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหว เรารู้เพียงแต่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ตลาดเปิดแกปแล้วก็ดิ่งลงมา ปีที่แล้วน่ะ ขณะที่ตลาดมันบูไปถึง 1,700 เนี่ย สัญญาณมันก็ชี้แล้วว่ามันจะลงมาที่ 1,100 ก็พูดกันมาตั้งนานแล้ว สัญญาณมันมาก่อนเสมอ คงมีเหตุการณ์ไม่ดีตามมาอีก ให้มันเกิดการลงแบบมัน significant เป็น big black ลงมาอะไรลงมาเนี่ย มันถึงจะเป็น bottom ได้นะครับ มันเป็นสัญญาณนะฮะ สัญญาณว่าจะจบขาลงละ แต่ถ้ามันไม่ลงพรวดพราด ไม่มี big black ไม่มีสัญญาณตกใจมหัศจรรย์แถวนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะ bottom เนี่ยยืดไปถึงสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์หน่อย ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มีข่าวดีเกิดขึ้นว่าแผ่นดินไหวทำให้แร่ทองคำผุดขึ้นกลางประเทศอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดเล่นนะฮะ มันก็จะทำให้จบขาลงเร็วขึ้น แต่ว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ย น่าจะมีข่าวอะไรสักอย่างนึง รอให้มันลงถึงที่สุดก่อน แล้วข่าวดีก็ปรากฏมา
ค่ะ
น่าจะเป็นทำนองนั้นครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
คุณลุงคะสัญญาณแมงเม่ามาหรือยังคะคุณลุงคะ
เริ่มต้นแล้วครับ เริ่มต้นแล้ว แต่ยังไม่มานะฮะ แต่ก็เริ่มต้นแล้ว คือเปิดแก๊ปแล้ว เปิดแก๊ปแล้วก็รอราคาลงให้เป็น Big Black อีกสักหน่อยอะใช่แล้ว ตอนนี้ยังไม่ลง ถ้าราคามันลงมาที่ อันนี้เสร็จหรือเปล่าเนี่ย นะฮะ เสร็จอยู่ ถ้าราคามันลงมาที่แถว 1,140 หรืออะไรเนี้ยนะฮะ มันถึงจะแมงเม่ามาแล้ว แต่ตอนนี้ยังแข็งอยู่ครับ ต้องรออีกหน่อย
ที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราไม่คาดฝันนะคะเราอาจจะมองว่านี่คือ Black Swan หรือว่าเป็นภาวะที่เป็นข้อมูลเป็นหงส์ดำเป็นความเสี่ยงในตลาดนะคะคุณลุงในประวัติศาสตร์เนี่ยอันนี้เป็นรอบ100ปีเข้าใจว่าคุณลุงเนี่ยก็เคยเพิ่งจะเคยเผชิญเหมือนกันนะคะคุณลุงมองยังไงบ้างจริงๆแล้วมันมีผลกับเรื่องของชาร์จเรื่องของ sentiment ในการซื้อขายมากน้อยแค่ไหนคะเท่าที่เห็นตลาดหุ้นไทยวันนี้ค่ะคุณลุง
<laughs> คือในมุมมองของ Technical Analyst เรารู้ว่าสัญญาณทาง Technical เนี่ยเป็น leading indicator มันมาก่อนเสมอ แต่เพราะอะไรนะทาง fundamental ที่ back up อะเราไม่รู้ นะครับมันจะเป็นอย่างนั้น เช่นว่าเมื่อปีที่แล้วน่ะ ขณะที่ตลาดมันบูไปถึง 1,700 เนี่ย นะครับ สัญญาณมันก็ชี้แล้วว่ามันจะลงมาที่1,100ก็พูดกันมาตั้งนานแล้ว สัญญาณมันมาก่อนเสมอ เดี๋ยวผมจะเอาสกรีนขึ้นได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวที่ออกมาขึ้นอยู่แล้ว ขอโทษทีขึ้นอยู่แล้วขึ้นอยู่แล้วนะเนี่ยที่เราเห็นว่าตอนที่มันขึ้นไปสูงสูงแถวเนี้ยนะฮะ
ขึ้นอยู่
พอมันเริ่มลงปั๊บลุงก็เคยพูดว่าเสร็จจบแล้วหวังว่าทุกคนคงจำได้นะฮะ จบแล้วให้ไป short TFEX มันส่งสัญญาณตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะ เราก็พูดแล้วด้วย1,100ไปเจอตรงนู้น มันก็มาจริงๆนะฮะ คราวนี้อย่างวันนี้อ่ะที่ว่า เราไม่รู้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหว นะฮะตรงเนี้ย แต่เรารู้ว่าราคามันต้องลงมาเข้าหาเป้าหมายเราตรงเนี้ย เพราะช่วงนี้เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งแผ่นดินไหวก็เริ่มมาแล้วนะฮะเดี๋ยวความเสียหายอะไรต่างๆนานาคงเริ่มมีอะไรเกิดขึ้นอีกเนี่ยมันจะต้องลงมาเป็นบิ๊กแบล็ก ให้คนขายแบบ แมงเม่าตัวสุดท้ายขายซะก่อนนะฮะ แล้วมันถึงจะหยุดแล้วสร้างฐาน สัญญาณพวกนี้เนี่ยมันก็ ชี้ไปที่ประมาณ 1,100 นะครับ นี่พูดถึงราคา close นะฮะราคา close แต่ว่าเวลาตลาดมันแพนิคเนี่ยหางมันจะแหย่ลึกลงไป อาจจะลงไปที่ 1,000 ชั่วคราวแวบหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก ลักษณะของชาร์ตตอนนี้เนี่ยเราก็เดาได้ว่าคงมีเหตุการณ์ ไม่ดีตามมาอีก ให้มันเกิดการลงแบบมัน significant เป็น big black ลงมาอะไรลงมาเนี่ยมันถึงจะเป็น bottom ได้ แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นมันก็จะ sideway ลงมาตรงนี้อาจจะใช้เวลานาน นะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะเราก็เห็นว่าน่าจะลงมาถึงแถวเนี้ย1 2 3 4 5แถวเนี้ยเป็น C แล้วจบเว็บ 4 ใหญ่ตรงนี้ ที่เราเขียนล่วงหน้าไว้เนี่ยนะฮะก็คาดว่าจะอย่างนี้ แต่ว่าไม่รู้หรอกนะครับว่าเพราะอะไร เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหว เรารู้เพียงแต่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ตลาดเปิดแกป เปิดแกปแล้วก็ดิ่งลงมานะครับ มันเป็นสัญญาณนะฮะ สัญญาณว่าจะจบขาลงละ ก็รอดูต่อไปครับ ก็น่าสนใจ
ค่ะ
น่าสนใจที่ว่ามันเป็น leading indicator เนี่ยน่าสนใจ ในขณะที่ทาง fundamental ซึ่งมีความรู้มากมายเหลือเกินเนี่ย กลับเป็น lagging indicator เกิดขึ้นตามหลัง สังเกตไหมฮะ อย่างรัฐบาลตั้งเป็นกองทุนขึ้นมาพยุงราคาหุ้นเนี่ย หุ้นมันขึ้นแล้ว ข่าวกองทุนก็ออกมา มันตามหลังนะฮะ แต่ทางเทคนิคเนี่ยมันนำหน้าก่อน ก็สิ่งที่น่าศึกษานะครับ เชิญครับ
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากๆว่าเป็น leading indicator ที่ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรนะคะ แต่ว่ามันบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ของเทรนด์ของราคา อย่างน้อยก็ที่เราเห็นกันก็ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ ทีนี้ส่วนของความน่าจะเป็นนะคะที่มันพอแหย่ห่างแล้วหลุดพันเนี่ยลงไปลึกกว่านั้นเนี่ย มีความน่าจะเป็นสูงมากน้อยแค่ไหนคะคุณลุง
ค่อนข้างสูงครับ แต่แย่หางเท่านั้นนะฮะ ลงไปอย่างเสียขวัญน่ะ น่าจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะ
ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะฮะ มันก็จะเป็น bottom ของตลาด แล้วรอการกลับตัวขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็แปลว่า bottom ของตลาดเนี่ยจะยืด sideway ออกไปยาวยาวกว่าปกติหน่อย ก็จะยังไม่ขึ้นนะฮะ
อืม ค่ะ
คือถ้าลงเร็วเนี่ยพรวดไปถึงแหมถ้าพันถ้วนได้ยิ่งดีอ่ะอย่างเงี้ยจะขึ้นเร็วครับ
ค่ะ
แต่ timing ของเราก็กะว่าประมาณเดือนเมษาก็ประมาณนั้นแหละครับ
งั้นในทาง ค่ะแหย่หางแปลว่ามันจะเกิดขึ้นภายในวันและจบในวันเหรอคะคุณลุงเหมือนแบบวันที่เกิดช่วงที่มีวิกฤตโควิดแล้วหุ้นลงไป969แล้วดีดกลับมาแบบนั้นหรือเปล่าคะคุณลุง
มันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ไม่รู้ เรารู้เพียงแต่ว่ามันจะเป็นอาการแปลกๆอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ อืม
ทางใดทางหนึ่งนะฮะ ทางใดแต่การที่จะลักษณะที่จะเป็นโดจิเนี่ยยังไม่เกิดนะฮะโดจิต้องรอให้นิ่งก่อนแล้วใกล้จะขึ้น
ค่ะ
ลักษณะที่น่าจะเกิดตอนนี้คือการที่เปิดแก๊ปแล้วก็ Big Black ลงมา ซึ่งปัจจุบันนี้มันยังไม่มี
ค่ะ
Big Black ตรงนี้น่าสนใจ ตลาดขึ้นนิดหนึ่งได้ซ้ำเห็นไหมจากราคาเปิดเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันน่าจะปิดต่ำกว่าราคาเปิด แท่งนี้น่าจะเป็นสีดำ น่าจะปิดต่ำกว่าราคาเปิด ถ้ามันปิดต่ำกว่าราคาเปิดแล้วก็โอเคเลย เป็นไปตามตำราเลย ถ้าอย่างนั้นนะฮะ ก็จะขึ้นค่อนข้างเร็ว นะฮะอาจจะก่อนสงกรานต์ แต่ถ้ามันไม่ลงพรวดพราดไม่มี Big Black ไม่มีสัญญาณตกใจมหัศจรรย์แถวนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะ bottom เนี่ยยืดไปถึงสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์หน่อย
อืม
นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมีข่าวดีเกิดขึ้นว่าแผ่นดิน ไหวทำให้แร่ทองคำผุดขึ้นกลางประเทศอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดเล่นนะฮะมันก็จะทำให้จบขาลงเร็วขึ้น แต่ว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ย น่าจะมีข่าว อะไรสักอย่างนึง นะครับ น่าจะมี รอให้มันลงถึงที่สุดก่อน แล้วข่าวดีก็ปรากฏมา
ค่ะ
น่าจะเป็นทำนองนั้นครับ
ค่ะแต่ว่าคือจากสัญญาณ Technical ตอนนี้เนี่ย มันยังไม่น่าจะหมดข่าวร้ายใช่ไหมคะแม้ว่าเราเหมือนกับจะเจอข่าวร้ายที่สุดแล้วในรอบ100ปีผ่านไป
มัน ควรจะจบแถวเนี้ยนะฮะ แต่ว่ารอให้มันทำสัญญาณแมงเม่าสักนิดนึงก่อน
ค่ะ
นะฮะ รอ gap แล้ว Big Black นะรอหน่อย เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมานะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ย มันจะจบขาลงได้เนี่ย แล้วมันขึ้นมาตลอดเนี่ยอย่างลงตรงเนี้ยดู ตรงเนี้ย
ค่ะ
มันจะจบขาลงได้เห็นไหมฮะ เนี่ย มันลงลงลงมาเนี่ย มันจะต้องมีเนี่ย gap แล้ว Big Black ตัวนี้เห็นไหมฮะ อะไรให้มันสาหัสหน่อยอย่างเงี้ย gap ใหญ่ๆลงมา แล้วถึงจะจบขาลง นะฮะ แล้วก็ดู ATR เนี่ยมันจะยกหัวขึ้น ATR คือ True Range นะฮะ เครื่องวัดvolatility
ค่ะ
เนี่ย ถ้าเราเอา ATR เข้ามาตรงนี้นะใส่ตรงนี้เป็น ATR average true range นะฮะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเนี่ย เห็นไหมฮะ ค่า average ของ range มันอยู่ต่ำๆประมาณไม่ถึง 10 เนี่ย อยู่ๆมันพุ่งพรวดขึ้นมาเลย 60 อันเนี้ยแปลว่าผิดปกติ ตลาดจบแล้ว เราจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเนี่ยฮะ ขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย เราก็ต้องดูว่า true range เรามันต่ำๆมันพุ่งขึ้นหรือยัง ก็มาดูปัจจุบันนี้มันพุ่งขึ้นหรือยัง เนี่ย เห็นไหมฮะ มันต่ำมาอย่างเงี้ย เนี่ย
ค่ะ
พุ่งขึ้นแล้ว นะฮะ แล้วลงแล้ว มันแสดงว่าแถวนี้น่าจะเป็นการจบของขาลงแถวนี้
อืม อืม
นะฮะ แต่ถ้าจบแบบนี้แล้วขึ้นเนี่ยมันจะไม่รุนแรง ไม่สนุก นะฮะ ไม่สนุก ถ้ามันขึ้น ATR มันขึ้นไปสูงสูงมากๆนะมันน่าตื่นเต้นเลย นะฮะ
อืม
แต่ว่าสัญญาณเริ่มมาเห็นแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ ที่ตัวนี้มันขึ้นเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แปลว่า อาจจะจบแล้วแถวๆเนี้ย นะหรืออาจจะลงมาอีกนิดหนึ่งตรงนี้ แต่ก็นิดเดียวนะฮะ ใจลุงคิดว่า น่าจะลงอีกนิดหนึ่ง
อืม
แต่ก็ไม่แน่นะฮะอาจจะพอแถวนี้ก็ได้ไม่แน่ นะฮะ เพียงแต่ว่าที่เรารอคอยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะว่าตลาดพังหมดแล้วบัดนี้ตลาดมีสัญญาณจะคืนชีพแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เราเห็นสัญญาณมรณะตรงนี้ มันก็ตายลงมาจริงๆตอนนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณคืนชีพนะถ้ามัน complete นะครับมันก็จะขึ้นอย่างมหัศจรรย์จริงๆ
ค่ะ ทีนี้แสดงว่า มันยังอาจจะเห็นอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมคะคุณลุงคะคือวันนี้มันอาจจะยัง ไม่จบคือช่วงนี้ที่คุณลุงพูดถึงเนี่ยระยะเวลาเราจะต้องประเมินมันจะกินเวลายาวนานแค่ไหนคะคุณลุงคะ
Timing มันก็ประมาณตรงนี้ฮะที่เราใส่ไปแถวนี้ประมาณเนี้ย ก็ประมาณที่บอกไว้ฮะประมาณสงกรานต์นะฮะ
ค่ะ
มันเอาเป๊ะไม่ได้อะนะมันได้ประมาณนะฮะประมาณนี้
อืม
ก็คอยดูสัญญาณแล้วกัน ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ดูสีเอา
ค่ะ
สีเขียวสีแดงแล้วเข้าตามสีเอานะฮะ
ค่ะ
เพราะโปรแกรมนี้เวลาเราไปดาวน์โหลดที่ไหนก็ตามเนี่ย Action Zone เนี่ยมันจะมีสีเขียวกับแดงให้ ทำให้เข้มหน่อยก็ได้ทำให้เข้มหน่อยก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวให้มันเข้มหน่อยอย่างนี้ นะแล้วก็สีแดง ให้มันเข้มหน่อยอย่างนี้ นะครับเนี่ยเขียวกับแดงเห็นไหมฮะ แค่ดูสีก็ได้ฮะ
อันนี้ยังแดงอยู่ค่ะ
ยังแดงอยู่แต่มันจวดจะจบละ ถ้ามันขึ้นนะฮะแถวนี้มันขึ้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นเขียวแถวๆนี้
ค่ะ อืม
นะฮะ พอเปลี่ยนเป็นเขียวก็เข้าซื้อไป แล้วก็ นั่งยิ้มต่อไปให้มันขึ้น เหมือนตอนนี้เราไป short TFEX นะฮะแล้วก็นั่งยิ้มมาตลอด
ค่ะ
นะ
ค่ะ โอ้แบบนี้ TFEX ก็ต้องเตรียม เตรียมปรับกลยุทธ์เหมือนกันใช่ไหมคะเราก็จะต้องกลับไปเล่น
TFEX ตอนนี้
<unintelligible>
ก็ควรจะเริ่มพิจารณา
ค่ะ
cover short แล้วนะฮะ
ค่ะ
TFEX เนี่ย นี่คือ TFEX S SET50 นะฮะ มันก็ลงมาแล้ว แต่ SET50 เนี่ยมันรุนแรงกว่าเพราะมันเป็น
ค่ะ
futures เห็นไหมครับว่ามันเปิด gap แล้วช่วงนี้มันตื่นเต้นมากกว่า เห็นไหม เสร็จมันยังเบาๆอยู่เพราะเสร็จมันไม่มี futures ในเนี้ยมันรุนแรงแล้วน่าสังเกตว่า
ค่ะ
วันศุกร์เนี่ย ทำไมเปิด gap แล้ว Big Black ลงมาเลย มันรู้ได้ยังไงว่าเสาร์อาทิตย์จะมีแผ่นดินไหว เห็นไหมฮะที่ผมบอกอะว่า Technical เนี่ย มันเป็น leading indicator มันบอกล่วงหน้า วันศุกร์เนี่ยเห็นไหมตลาดลงรวดเลยแล้ว Big Black ลงมาด้วย อะไรก็ไม่รู้อะ
เป็นวัน ปิดสัญญาซีรีส์ H พอดีเนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็นซีรีส์ M ค่ะ
ก็ไม่รู้ล่ะแต่เสาร์อาทิตย์อะแผ่นดินไหวอะ
ค่ะ
<chuckles>
แผ่นดินไหวศุกร์บ่ายค่ะ
เออ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ